สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์การใช้การตลาดผ่านสื่อโฆษณาน้ำยา ปรับผ้านุ่มDOWNYค่ะ
DOWNY ใครๆก็กังวลกับกลิ่นอับเวลาตากผ้าตอนกลางคืน แต่ไม่ใช่ชมค่ะ เพราะชมมีตัวช่วยสำหรับตากผ้าข้ามคืน ใช้DOWNY ด้วย Night Perfume Pearl ช่วยต้านกลิ่นอับชื้นข้ามคืน สัมผัสความหอมยามเช้า หอมประทับใจ ติดทนนาน DOWNY
Marketing Mix สี่ พี Product ผลิตภัณฑ์ หนึ่ง คุณสมบัติหลัก เน้นกลิ่นหอมติดทนนาน ทำให้ผ้าผ่อนคลาย ป้องกันไฟฟ้าสถิต สอง ความหลากหลาย มีหลากหลายกลิ่นให้เลือกเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคที่แตกต่างกัน สาม บรรจุภัณฑ์ ออกแบบให้ดูทันสมัย สะดุดตา และใช้งานง่าย Price ราคา หนึ่ง การกำหนดราคา ตั้งราคาให้เข้าถึงได้ง่าย แต่ยังคงภาพลักษณ์ของแบรนด์พรีเมียม สอง โปรโมชั่น มีโปรโมชั่น ลดราคา แถมสินค้า หรือซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง เป็นระยะระยะเพื่อกระตุ้นยอดขาย สาม การเปรียบเทียบราคา มักจะเปรียบเทียบราคาตัวเองกับคู่แข่ง เพื่อแสดงให้เห็นถึงความคุ้มค่า Place ช่องทางการจัดจำหน่าย หนึ่ง ช่องทางหลัก ห้างสรรพสินค้า ซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านสะดวกซื้อ สอง ช่องทางออนไลน์ มีจำหน่ายผ่านเว็บไซต์ของแบรนด์เอง และแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซต่างๆ สาม การจัดวางสินค้า วางสินค้าในตำแหน่งที่สะดุดตา เช่นชั้นวางด้านหน้า หรือบริเวณแคชเชียร์ โปรโมชั่น การส่งเสริมการตลาด หนึ่ง โฆษณา ใช้สื่อต่างๆ ทั้งทีวี วิทยุ สื่อสิ่งพิมพ์ และโซเชียลมีเดีย เพื่อสร้างการรับรู้และจดจำแบรนด์ สอง กิจกรรมส่งเสริมการขาย จัดกิจกรรมต่างๆ เช่น การแจกตัวอย่างสินค้า การร่วมกิจกรรมบนโซเชียลมีเดีย และการจัดงานอีเวนต์ สาม Public Relation สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับสื่อมวลชน และอินฟลูเอนเซอร์ เพื่อสร้างกระแสและภาพลักษณ์ที่ดีให้กับแบรนด์ กลยุทธ์ทางการตลาด หนึ่ง สร้างคอนเทนต์ที่น่าสนใจและเข้าถึงง่าย วิดีโอสั้น สร้างวิดีโอสั้นๆ ที่แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ เช่น กลิ่นหอมที่ติดทนนาน หรือความนุ่มของผ้าสอง ใช้ประโยชน์จากโซเชียลมีเดีย สร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้บริโภค ตอบคำถามคอมเมนต์ และข้อเสนอแนะของผู้บริโภคอย่างรวดเร็ว สาม โฆษณาออนไลน์ Social Media Ads โฆษณาบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆ เช่น Facebook Instagram เพื่อเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจง สี่ สร้างชุมชนออนไลน์กลุ่มบน Facebook สร้างกลุ่มบน Facebook เพื่อให้ผู้บริโภคได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแบ่งปันประสบการณ์ในการใช้ผลิตภัณฑ์ ข้อความที่ต้องสื่อสารถึงผู้บริโภค หอมติดทนนาน DOWNY เน้นย้ำว่า กลิ่นหอมของผลิตภัณฑ์จะติดอยู่กับเสื้อผ้าได้นานตลอดทั้งวัน ผ้านุ่มฟู ทำให้ผ้ารู้สึกนุ่มลื่น และฟูน่าสัมผัสความรู้สึกสดชื่น สร้างความรู้สึกสดชื่นและผ่อนคลายทุกครั้งที่สวมใส่เสื้อผ้า ประสบการณ์ที่เหนือกว่า มอบประสบการณ์การซักผ้าที่เหนือกว่าแบรนด์อื่นๆ ความห่วงใย แสดงให้เห็นถึงความห่วงใยต่อผู้บริโภค โดยการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนต่อผิว และสิ่งแวดล้อม ตัวอย่างสโลแกนของDOWNY หนึ่ง หอมนานนุ่มลื่น สอง DOWNY หอมละมุน สาม ซักผ้าสนุกผ้านุ่มนาน วัตถุประสงค์หลักทางการตลาด หนึ่ง เพิ่มความนุ่ม ทำให้เสื้อผ้ารู้สึกนุ่มลื่นน่าสัมผัส สร้างความสบายในการสวมใส่ สอง มอบกลิ่นหอม ให้กลิ่นหอมติดทนนาน ทำให้เสื้อผ้ามีกลิ่นหอมสดชื่นตลอดทั้งวัน สาม ปกป้องเนื้อผ้า ช่วยปกป้องเนื้อผ้าจากความเสียหาย ชะลอการเสื่อมสภาพของสี และลดการเกิดรอยยับ สี่ สร้างความพึงพอใจ มอบประสบการณ์การซักผ้าที่น่าพึงพอใจ ทำให้รู้สึกผ่อนคลายและสดชื่น นอกจากนี้DOWNYยังมีวัตถุประสงค์ในการ หนึ่ง สร้างความแตกต่าง สร้างความแตกต่างจากผลิตภัณฑ์คู่แข่งด้วยคุณสมบัติที่โดดเด่น และกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ สอง ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค พัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่ตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของผู้บริโภค เช่นสูตรสำหรับผ้าเด็กสูตรสำหรับผู้ที่มีผิวแพ้ง่าย สาม สร้างแบรนด์ให้แข็งแกร่ง สร้างภาพลักษณ์ของแบรนด์ที่เป็นที่รู้จักและไว้วางใจในเรื่องของความหอมและความนุ่มของผ้า โดยรวมแล้วDOWNYมุ่งมั่นที่จะเป็นมากกว่าแค่ผลิตภัณฑ์ซักผ้า แต่เป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์ที่ช่วยให้ชีวิตประจำวันของผู้บริโภคมีความสุขและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ขอบคุณทุกท่านที่รับชม